รู้ไหมใจฉันละลาย
รู้ไหมตอนนี้กูเมา
ไอ้เหี้ยเป็นเสื้อกูไปไหนวะ
หายไปแล้ว
เธอรู้
เฮ้ยมึงจำอยู่กูรู้เว้ย
เอาไปซักแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่เซ่ไขวะ
กูยังไม่เมาไอ้สัตว์กูรู้ว่ามึงจำเสื้อกูอยู่เว้ย
หายไปแล้ว
มึงช่วยลุกก่อนเว้ย
Sexy lady
เฮ้ย
เฮ้ย
เสื้อกูหายไอ้เหี้ย
Sorry baby can't be crazy
เฮ้ยเสื้อกูหายไปไหน
เอาไปซักแล้ว
เสื้อ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันดึงกู
เอาไปห่มเป็นสไบก่อนไอ้เหี้ยกูห่มให้ไอ้สัตว์ เอาไปเลยไอ้เหี้ย ตื่นตาดีไอ้สัตว์ เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงห่มไม่ได้อะ มึงเป็นตื่นตาดีดิ
อันนี้ผมเหมือน ตะโกไอ้นั่นแหละ
ไอ้ตื่นเห็นนมไอ้เหี้ยติดเหล็กไอ้สัตว์
เออความจริงแล้วเสื้อกูไปไหน
ไม่ลง
ไอ้มึงเอาไปทิ้งไหนอ่ะไม่รู้อ่ะ
หาชั่วโมง
เน่าไอ้
คงลืมไม่ลง
ไม่คือไม่ลง ฉันที่ลาลาลา
มีเข้าห้องน้ำเลย
ให้ sexy lady